บางครั้งบางทีก็ปลูกแล้วก็หวงเลยบัดนี้ ฮะ เข้าใจยัง กูปลูกไผมาทำลายเองซั่นน่ะ เข้าใจยัง
ไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่บ่ได้เอาออกได้เนาะค่ะ
ไม่ บ่ว่าพื้น เลี้ยงหมาจังซี่ ไผไปแตะหมาจังซี่ก็บ่ได้นะ ฮะ ฮะ หมากู ฮะ เข้าใจคำว่าหมากูยัง ของกู ฮะ ฮะ ครูบานั่นไปไสล่ะ
อันว่าเพิ่นเจ็บขาผม
หมู่มา หมู่เพิ่นมาเนี่ยสองคันรถพุ้น
เพิ่นลงมาครับ ผมคือหลวงตาเพิ่นว่า ผมเจ็บขากลับขึ้นไปกุฏิก่อนครับผม
บ่
เดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นก็ได้ผม
บ่ หมู่เพิ่นมาเด่น หมู่เพิ่นมาแต่เคยปฏิบัติธรรมนำกันเนาะ จักไผเป็นไผแล้วเนาะ มันหลายคนเนาะ เป็นจั่งใดเห็นศาลา ฮะ เห็นแต่อันโค้ง ฮะ ฮะ พ่อใหญ่ต้อม
ล้านวิวเจ้าค่ะ
ชื่นใจครับ
ฮะ
ชื่นใจ ล้านวิวเจ้าค่ะ คือแล้วลงไปแล้วมันคือเกาะเต่านี่เจ้าค่ะ
<laughs> เอ้ย ว่าเลยว่าเราเป็นจุดชมวิวนะ
หลักล้าน
แม่น สร้างก็เต็มที่วันเถาะ เพิ่นว่าอาทิตย์หน้าได้มุงว่าซั่น ฮะ มุง โครงสร้างพอดี บ่ใหญ่กะด้อ พอดีพองาม พอได้นั่งกินข้าวนะ มื้อนี้สิเว้าลาวหรือเว้าไทย ฮะ ผสม <laughs> โอ้ แม่ชีเงิน ฮะ โอ้ ผสมกันว่าซั่น บ่เอาพัดลมมาเปิดให้เด็กน้อยแน่ ฮะ ต่อปลั๊กมาก็ได้ต่อ เย็นอยู่เด้หม่องนี้ ศาลาหลังนี้บ่ต้องใช้พัดลม บ่เล่นเด้ มา สีลมเย็นช่วยช่วยวันเนาะ ถ้าได้มุงแล้ว เพราะว่ามันเป็นจุดรับลมเลยวันเนาะ เพราะว่าปีแรกที่หลวงตามาจำพรรษา อยู่นั่น กุฏิ ไผ่หญ้า หลวงตานั่งอยู่กลางคืน ลมผ่า ฮ่าฮ่ามากลางคืน มา ลมขึ้นทางเทิงภู ฝนตกแน่ ฟ้าแน่ คือจั่งต้นไม้ที่ปีนไปปีนมา กระทืดอืดเอ้า ภาษาอีสานว่า นะ ก็เลยเห็นว่า โอ้ เฮ็ดศาลาหม่องนี้คือสิเย็นดี นะ มาเหลียวลงมาเบิ่งหม่องนี้ คือสิเย็นดี นะ เพิ่นเอิ้น <coughs> โอภากาศ อากาศดี นะ เหลียวเห็นไกล ครูบาอาจารย์ว่าผู้ใดนั่งภาวนาเหลียวเห็นไกลๆ เนี่ย ใจสิกว้าง นะ สิเกิดธรรมะเร็ว เห็นบ่ เพิ่นเป็นหยังจั่งขึ้นอยู่ยอดเขา เพราะว่า นะ ถ้ามองไปอ่ะ มันจะกว้าง ยิ่งกลางคืนนะ หลวงตาเคยไปอยู่เขาลูกหนึ่ง เขาลูกนั้นสูงมาก เดินจากตีนเขาขึ้นไปที่อยู่นะประมาณ 3 กิโลกว่า นะ กลางคืนมาเนี่ย นั่งอยู่คนเดียวนะ มองไปเห็นภูเขาซ้อนกัน เหมือนอยู่บนสรวงสวรรค์อะไรทำนองเนี้ย กลางคืนจะมีเมฆมีอะไรเงี้ย มองเห็นคลุมไปหมด ตี 1 ตี 2 ลุกขึ้นมานั่งดูนะ จิตใจก็จะเสพอารมณ์ตัวนั้นนะ ก็จะได้จิตใจที่เห็นความไม่จีรังยั่งยืน เห็นอะไรอย่างเงี้ย ปัญญาก็จะเกิด สมาธิก็จะเกิดง่ายนะ เพราะฉะนั้นท่านถึงไปอยู่บนที่สูง ไม่เชื่อมานั่งลองดู ศาลาเสร็จแล้วมานั่ง กลางคืนมานั่ง ประมาณตี 1 ตี 2 เนี่ย มองไปไกลๆ อ่ะนะ ไม่ต้องหลับตานะ มีสติอยู่ในลมหายใจมองออกไปไม่มีประมาณนะ จิตใจจะปลอดโปร่งโล่งนะ แล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนนะ การภาวนาเนี่ย การภาวนากรรมฐานทุกประเภท ทุกอย่าง เทคนิคทุกอย่างคือการเจริญสติ จุดสำคัญจุดใหญ่คือสติ ถามว่าสติเรามีไหมมีแต่มันมีน้อย มันไม่มีกำลัง ที่จะเข้าไปตัดกระแส สติก็เหมือนกับ ตัวแล่นที่มาตัดกระแสรู้สึกตัว ให้เกิดสัมปชัญญะเกิดปัญญา เพื่อจะตัดกระแสแห่งการเกิดของปฏิจจสมุปบาท ตัดวงจรของปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ หรือพูดเป็นภาษาธรรมะคือตัดวงจรแห่งการเกิด การเกิดเนี่ยไม่ใช่เกิดจาก การเกิดมันมีสองประเภท ภาษาคนกับภาษาธรรม การเกิดภาษาคนก็คือมีคนเกิดมีคนเจ็บมีคนแก่มีคนตายจริงไหม แต่ภาษาธรรมเนี่ย ไม่ใช่คนไม่เป็นสัตว์ไม่ใช่บุคคล มันเป็นนามธรรมมันแหละ ฮะ คือความคิดปรุงแต่งในเกิด ฮะ มันเกิดความคิดขึ้นมาเนี่ยผุดขึ้นมาเอาสัญญาเนี่ยมาผุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย นะ เราก็จะเห็น เพราะฉะนั้น สังสารวัฏเนี่ยสังสารวัฏเนี่ยคือเวียนวนเวียนว่ายเนี่ยมันจะเป็นวงกลม เห็นไหมเกิดเวทนาเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติเห็นปะเกิดชรามรณะเห็นไหม ที่จริงมันเกิดอยู่ทุกนาที วินาที ฮะการเกิดที่แท้จริงคือเกิดอยู่ทุกวินาที นะ แต่เราไม่เห็นการเกิดที่แท้จริง เรากลับไปเห็นการเกิดแบบคนทั่วไป เพราะสติปัญญาไม่พอ นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีสติ มีกำลังพอเนี่ยมันจะตัดกระแสแห่งการเกิดคือเกิดความคิดขึ้นไม่ดีมันจะเห็น นะ ถ้าเราไม่ปรุงต่อมันก็จะดับ นะ การปรุงนี่แหละคืออุปาทาน ถ้าเราปรุงไปมันวางไม่ได้หรอกการปล่อยวางที่แท้จริงคือการไม่ปรุง การเกิดที่แท้จริงก็คือการปรุง ถ้าไม่ปรุงก็ไม่เกิด ครูบาอาจารย์ท่านถึงเห็นการไม่เกิดการไม่มีภพมีชาติน่ะสิ้นภพสิ้นชาติท่านถึงเห็นการไม่ปรุงนี่เอง ตัดกระแสแห่งการเกิดก็ตัดที่นี่ตัดที่ใจเนี่ย ตัดที่จิตใจเราเนี่ยคือความคิดปรุงแต่งนี่เอง เพราะงั้นการฝึกสติถึงจะต้องเอาฐานของสติไว้ที่ไหน เพื่อจะให้สติเอาให้มันยึด ให้สติมีกำลังผูกไว้ผูกจิตหรือสติจิตกับสติก็อันเดียวกัน อย่างเราเอาสติมาไว้กับลมหายใจเนี่ยหรือเอาจิตมาไว้ที่ลมหายใจเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ผูกมันไว้กับลม เห็นไหม หรือเรียกว่าอานาปานสติเนี่ยเห็นไหมเอาสติมาอยู่กับลมหายใจเข้าออก กำหนดรู้ลมสั้นก็รู้ลมยาวก็รู้เนี่ย แล้วเราก็จะเห็นการเกิดของความคิดมันก็จะ ผสมไปเนี่ยทั้งดูลมความคิดก็จะเปิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นความคิดเกิดขึ้นยิ่งเห็นชัดเจนยิ่งมากความคิดเนี่ย ส่วนมากนะถ้าดูไปดูไปดูมากๆไปมันจะมีแต่ความคิดที่ไม่ดี มีแต่ความคิดที่ติเตียนตำหนิติเตียนโอ้โห อย่าไปตกใจ นั่นแหละนั่นแหละมันจะขุดขึ้น นะ ยิ่งไม่ดีเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะเห็น เห็นความไม่ดีของตัวเองเห็นความไม่ดีของจิตของใจตัวเองเราจะได้แก้ไข นะ ส่วนมากเราจะไม่เห็น นะ มันจะทำให้เราทุกข์มากกลัวบาปกลัวกรรมสารพัดอ่ะนะ
แล้วเราจะผ่านตรงจุดนั้นไปได้ยังไงคะหลวงตาในเมื่อมันมีแต่คิดไม่ดีสิ่งไม่ดีอะไร
ผ่านได้ นะเพราะว่าถ้ามันคิดไม่ดีมากๆเราก็กลับเข้ามาสู่อยู่ในลม นะ อยู่ในลมมันก็จะสู้กันอยู่งั้นนะ
พอมันถาโถมเข้ามาหนักๆบางครั้งเราต้านไม่ไหวเราก็แสดงมันออกไป บางครั้งเราก็ ไปกระทบ
มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมดาเรารีบกลับมาเลย กลับมาสู่ฐานของลมเลย นะ คำความมาตั้งมั่นจริงๆเนี่ย ถ้าสติเราตั้งมั่นอยู่ในลมแล้วเนี่ยนะ นะ มันก็จะ ไม่ไปยุ่งกับความคิดมันจะแยกกันโดยธรรมชาติของมันเราไม่ได้ไปคิดแยกมันหรอก นะ ถ้าเราอยู่ในลมเนี่ยความคิดก็จะผุดผ่านผุดผ่านขึ้นมาเรื่อยๆ นะ ไอ้ที่เราไปยุ่งกับมันน่ะแสดงว่าเราออกไปแล้ว ออกไปจากฐานแล้ว นะมันส่งผลมันมีอิทธิพลต่อเราแล้วนะ สู้กันเนี่ยมันถึงทุกข์ไง ทุกข์มากตอนนั้น นะ มาอยู่ที่ไหนก็ทุกข์ลมเข้าก็ทุกข์ลมออกก็ทุกข์นะตอนนั้น ยิ่งบางทีนี่หัวตึงเป๊ะเลย นะ ในหน้าอกนี่ร้อนนะ แล้วเหมือนมีอะไรมาแทงจุกเสียดตามหลังอ่ะ นะ ตามหลังเนี่ยโอ้โหเหมือนมีตัวริ่งนะ นะ อย่าไปกลัวมัน เราดูลมต่อไป มา บางทีเนี่ยถ้าลมหายไปเราก็จะกลัวตาย เพราะมันจะอึดอัดมากมันจะแน่นในหน้าอก ลมหายใจนี่โอ้หายใจแทบไม่ออก เหมือนจะตายอ่ะ อย่าไปสนใจมันเลยวางเลย เอามึงไม่หายใจมึงตายก็ตายไปอย่างเงี้ย ฮะ สู้กับมันสู้กับความเนี่ยความกลัวเนี่ยนะ พอมันไม่หายใจมากๆเข้าไปเนี่ยมันหมดลมไปเนี่ย หมดลมไปเข้าไปมากๆเนี่ยมันจะถ้าเราทนได้นะ มันจะโล่งมันจะวาบเลย นะ สมองนี่โล่งเลยทีเนี้ย เย็นวาบเลย นะ ต้องมีขันติ ต้องมีศรัทธานะมีอินทรีย์เขาเรียกศรัทธา ตั้งมั่น ในอานาปานสติในพุทธเจ้า มันต้องถวายชีวิตเลย ถวายชีวิตให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ถ้าเข้ามาในลมดูลมก็ทุกข์ลมเข้าลมออกก็ทุกข์ถ้าไม่อยู่ในลมไอ้ความคิดไม่ดีก็ผุด
ฉะนั้นให้เราทุกข์อยู่ในลม เราอยากพ้นทุกข์มันก็ต้องเข้าสู่ทุกข์ นะ ไม่มีหรอกใครจะสุขสบายไม่มีหรอก เข้าไปดูลมมากๆเนี่ยทุกข์มาก ร้อนมากทุกข์มากเข่าอ่อนขาอ่อน แม่นบ่พระเจ้า บ่มีเปรียบประมาณเลย ทุกข์มาก ลมหายใจเนี่ยทุกข์มาก โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนเผาอะนะ เผา นะ เผาในตัวเองเนี่ย เผาร้อนถ้าบางทีนี่เย็นเนี่ยเย็น จนสั่นอะ เหมือนอยู่ในถ้ำน้ำแข็งอะ ถ้าร้อนก็ร้อนไม่รู้จะไปอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีที่พึ่งอะตอนนั้น
แล้วดูลมแบบสบายสบายไม่เป็นอะไรเลยมีไหมคะเจ้าค่ะ
มี ก็ดูแบบมึงไง มึงสบายไหมล่ะ
สบายจะเทือเจ้าค่ะ
กูไม่เห็นมึงสบาย ไม่มีหรอกปฏิบัติธรรมจะสบายอ่ะ นะ ร่างกายเนี่ยเปรียบเหมือนประเทศไทยเนี่ยอยู่ๆแล้วมึงจะมาไล่คนจีนหนีออกจากประเทศเนี่ย เขาจะต่อสู้มึงไหมอ่ะ ฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีทางคนอยากพ้นทุกข์มันต้องเข้าสู่ทุกข์ ทุกข์จนทนจนอดกั้นไม่ไหวอ่ะ หลวงตาเคยพูดว่าทุกข์นี่แหละคือสวนดอกไม้ของพระอริยเจ้า ไม่มีหรอกทุกข์แบบ จนเห็นจนไม่อยากเกิดอ่ะ จนเห็นโทษของการเกิด จำไว้ ไม่มีหรอก ที่จะสุขสบายอ่ะ โล่งสบายไม่มีหรอก ทุกข์ นะ ทุกข์จริงๆ นะ ทุกข์แบบ อะไรล่ะ หาที่พึ่งไม่ได้ไม่พยายาม <laughs> ไม่มีสตันแมนอ่ะก็เรียกทุกข์จริงๆอ่ะ ทุกข์จนสุดทุกข์อ่ะทุกข์ที่สุด จนสุดทุกข์อ่ะจึงพ้นทุกข์ ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกลัวทุกข์เราไม่มีทาง ที่จะพ้นทุกข์ได้ ต้องเผชิญกับพญามารตัวเนี้ย ฮะ งั้นก็เกิดมาตายเล่นอยู่เงี้ย ฮะ แล้วมีใครถามอะไรอีกไหมเนี่ย